มาเบิ่งมาพี่ควรนี่เร็ว
อะไรอ่ะ
ยูฟ่าเคยเห็นไหมยูฟ่า
จับนี่นะ
อะไรอ่ะ
ไปดูอะไรยูฟ่าเคยเห็นไหม
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเจ็บ
หมากอะไร
เป็นของเหรียญเนี่ยของเฮียนี่นั่นน่ะ
อะไร
หมากอะไร
อันนี้อยู่ที่บ้านพี่
ลูกอะไรลูกอะไร
ลูกอะไรอ่ะ
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
เออนะ
อืม
โอ้เราได้ของมาแล้ว เก็บไว้ ว้าว ร้านคาเฟ่ เฮ้ยจะจับตรงนี้นะเผื่อมันมียางเนี่ย คาเฟ่ กินได้
หน้ากันเท่าไหร่เย็นได้หรือไม่
นะ
ไปไปหัน
เดี๋ยวฝน
ยูฟ่าอยากมาเล่นกับพี่ตะวันภูผา วันนี้เลยมีเวลาได้มาพาพ่อมาหาหมอ
งามงาม
มาบ้านพลแพง
อันนี้ต้นไม้นะ
ตะวันภูผา
สร้างร้านคาเฟ่ในตู้น้ำ
เด็กฟ้าแฝดครับ แฝด
ยังไม่อิ่มตอนกลางคืน เอากล้วยไปก่อนเอาไปใส่ กินเลยกินเลย
เก็บบ่เก็บเห็น
งำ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 
วันนี้วันจันทร์ครับ วันจันทร์ครับมื้อนี้ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินี
สวยเขาได้กินแล้ว
ต้องไปล้างก่อนเอากล้วยไปล้าง
วันหยุดครับ
ไปก็ได้เลือกได้ได้ซ้ำให้ได้ซ้ำได้กินได้ขายก็ได้ อืม
เด็กน้อยก็ดีใจมาเห็นกันญาติพี่น้อง
ไม่ได้กินเลย
มาเล่นน้ำกันครับ
หายดินหายดิน
ตอนกลางคืนแล้วเข้าร้านคาเฟ่ตอนกลางคืน
เขาเราไปเฮ็ดแต่หน้ารู้บ่ได้สนใจเย็บไปเลยเลย แต่ว่าเฮ็ดออกมาไหนของไปโอกาสซื้อ ผู้อื่นเราเกี่ยวเมื่อหน้าจะของ
เอ๋ก็มีจอสีที่ดูนะ
ของหน้าคนจะออกดีอยู่ พี่น้องของ
เออ
เก็บ
เก็บมาขายแต่บ้านเฮามันบ่มีโขกมีปลา
เออ กินเลย
ตะวันดูอะไรตะวัน
กินอาหาร
เก็บ เคยเหยียบโค
ใบบัว พี่ใบบัวเหรอ ใบบัวใช่ อันนี้คือผลไม้ ผลไม้เลย
กินอาหารแกงกันนะว่าจะกิน
กินอาหารกินอาหารกินอาหารคาเฟ่ตอนกลางคืน
บ่เอา มันไปเบิ่งหมดแดงกันได้
มันต้องจะได้หรอคาเฟ่อะไร อะไร
เขากับยังมั่ง
คาเฟ่
กินไหมแม่
เอากินกิน
หลายอย่าง
โอ้หลายอย่าง
นี่เห็ดเพาะ
อ้วน
<laughs> เห็ดเพาะดังขนาดช่วงนี้
คาเฟ่ตอนกลางคืนแหละ
บ้านแม่ค้าครับ ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไปหน่อย
อืมขาย ขยันครับ
ยำน้ำเย็น
ป้าแหวะ
สปาเกตตี้
หลายอย่างเล่าลงขาย ตลาดคลองถมแหน่
นี่นี่กลางนะขาย
ขายนำหมู่บ้านแหน่
ขายเนี้ยขายเนี้ย
อืมเอ่อ
บัวหลากหลาย
เฮ้ย
ขายประจำครับ
ร้าน
ลูกค้ากับลูกค้าประจำ
เออขายตลอด
สปาเกตตี้
บ้านนั้นแต่มันเป็นแต่ได้ขายมันไกลตลาด
มีสปาเกตตี้ด้วยนะ
โอ้เหมือนตอนนั้น
บ้านนี้มาซื้อดอกเจียงกับแพงเด้อนะคะขายแพง
สปาเกตตี้
เฮ้ยเขาจะไม่ออกมาหรอก
อืม
มันออกมาจากของบ้านของนี่เนาะมันก็คิดหาพี่ดังอยู่นะ
ตอนนี้ข้องผมไปเปิดบ้านทั้งบ้านพวกบ้านปลาเนี่ยมันก็ได้ขายดี
แต่ไหนเขาก็จอดแล้วห้องผมอยู่มือนี่
อุ้ย
ไปซื้อห้องผมเหรอ เออหาไปซื้อห้องผม
ไปบ่นะนี่ไม่ป้าชาไปซื้อเจ้าไร เจ้ายางไปทางไหนก็เอา ไปเปิดร้านขายเลย
จังหวะ
เอาอีกตัวไหม
<laughs>
ขายดีเบิดมาไม่ป้าพาไปเอา
เออ ขอไปน้ำเรือแต่งขายยังไงยังไงนะ
เอาตุ๊กตาตัวใหญ่ๆกว่านี้ไหม
อ๋อหน้าที่ต้อง <laughs> หน้าที่ต้องมาเลี้ยงวีซ่าก่อน
เออเรียกพิซซ่า
ตัวใหญ่ๆกว่านี้เลยใช่ไหมมีตะเขียบโอ้ยลิงลิง
อ่าต้อง <laughs> เรียนวีซ่าออกไป
คือเครื่องเลย
มีตะเขียบด้วยนะ
ก่อน เหมือนว่าสิเฮ็ดเอาโลด
ร้านกระเทียม
ยัง
เครื่องคือเรื่องขี่
อืม
ปั้นน้ำขายแล้ว
ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ยูฟ้าไม่หิวข้าวลูก
ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ไหม
หิวข้าวหรือยัง
ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรน่ะ
เสียงร้านเลยค่ะซื้อของมาใส่ร้านก่อน
กินเย็บแดงเสียบอยู่คือร้องแม่ก็เสียบอยู่ก่อนที่แดงเออเย็บมาก
บ้านค่ะ
บ่อยดี
มาคนนี้แม่ยำก็
ครับประมาณนี้แหละพี่น้อง
ตัก
บ้านแม่ป้าแหวะ
เห็นว่า
บ้าน
เรียกจะเขา
ไม่ได้ไป
แล้วยำนี่แหละจะซื้อเครื่องโลก
ร้านนั้นน่ะเริ่ม
มีไม่ยังเรื่องยำนี่ได้
<laughs> ยังล่ะ
ไอ้อย่างพูดดีไง
แม่ยังยำอ่ะ
เห็ดเพาะหนึ่งเห็ด
อืม
โอ้ เห็ดระเบิดครับ
นี่ดีเนาะมาเกิดผู้ดีเลย
เสียงฟังอยู่
ก็ต้องง่ายๆได้ดูนานๆนะ
เสียงฟังเหรอ
ก็เพี้ยน
นี่
นานๆ
เขตพังโคน เขตอำเภอพังโคนครับ เขตหน้าวานคือกันพี่น้อง ผู้ดำก็มีครับ ดำบ่หลาย คน คนดำมันสิบ่หลาย น้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเจ้าก็ดำ
บ้านปลาที่เหมือนที่ได้ขนาดนี้
ดำหน้าครับ ฝนตกมามีน้ำก็
ตั้งกล้องวงจรปิดในร้านก่อน
ดำ ประมาณนี้
เกาหลีแน่เอาแข็งลงแกเนี่ย
ที่เดียวเห็นคือ โรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านผาขาวโพนแพง ภูผาตะวันกับไปเขานี่แหละครับ โรงเรียนนี่
หลายหมด เรียน
โรงเรียนเดียวกันครับ ผาขาวโพนแพง
ร้านคาเฟ่ เฮ้ย วักกี้วักกี้ สองตัวเลย อุ้ยวักกี้ โอ้จ้า ว้า